Hello โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง yamageun อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดแพ็ค Special Club Selection Monaco นะฮะสามครั้งนะฮะสามร้อยทองพอดีเลยนะครับผม โอเค ไปอย่างรวดเร็วนะครับ ทองแรก เอ้ย ผมจะบอกก่อนว่าผมอยากได้ใคร คือผมอยากได้แบ็กซ้ายมานานแล้วนะ เป็นทางด้านเบลโลเตาเร่นะ โอเค ที่เหลือก็อะไรก็ได้แล้วจัดมา แบ็กซ้ายเบลโลตาโอเร่ จังหวะนี้ ไป ฝรั่งเศสผู้รักษาประตูไอ้สัสศัตรูกูมีเยอะแล้วเยี่ยมเอามาทำไมศัตรูผมมีห้าหกคนแล้วนะฟีเจอร์เนี่ย จะทำทีมทีมหนึ่งได้เลยนะ แบ็กซ้ายมาเหอะ ขอร้อง ขอร้องละ แบ็กซ้าย มาจังวันนี้ จังวันนี้ มา โอ้โห เท้าขวาอ่ะ ใครวันนี้อ่ะ ใครวะ เฮ้ย โกโลวินเช็ดแค่ ได้เฉยนะฮะ เห็นคนอื่นอยากได้ครับ ก็ผมไม่อยากได้นะ ผมพูดตรงๆ ผมอยากได้เมาโรเตาเล่นะ ขาดแบ็กซ้ายมานานแล้ว โอเค ผมว่าผมไม่ได้แน่เลยว่ะ แย่จัง ขาดแบ็กซ้ายอีกหนึ่งหนึ่งอาทิตย์ แบ็กซ้ายบอกเลยผมไม่มีฟีเจอร์แบ็กซ้ายนะ แย่จังเลยนะเนี่ย โอ้โห เท้าขวาอ่ะ หมดหวังแล้วอ่ะ เบอร์สาม ใครวะ เฮียหน้าการ์ตูนมาเลย โอ้เกิน ไม่ไหวนะ ไม่ไหว โอ้ มารีปานผมก็มีแล้วนะ แต่เป็นไม่ใช่ฟีเจอร์นะ อืม โอเค โอเค โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดแม่งให้หมดนะฮะ อย่ากด unsub นะฮะ โอเค บายฮะ